คนผู้ถือธรรมนั้นราศีก็สดชื่น แม้นว่าเทพไทยเมืองฟ้ากะว่าดี แต่ว่าคนเฮานั้นถือธรรมบ่ค่อยเที่ยง บางคนบ่ฮู้ว่าธรรมแท้อยู่ไส คันไปฟังหรือก็ฟังไปซื่อๆ ไปฟังธรรมสู่มื้อความเว้าก็บ่มี บางคนปัญญาน้อยเหลือแต่ฟังบ่รู้เรื่อง ธรรมบ่สิงอยู่เนื้อฟังแล้วได้แต่ลืม บางคนวัดบ่เข้าเมาแต่ความกิน ศีลบ่มีพอโตโลโภโสภน บางคนเมาการสร้างนาสวนหัวไฮ่ เมาแต่ความอยากได้ทะยานไต่แล่นเหนือ บางคนเหลือแต่เว้าอ้างว่าบุญบุญ ผัดบ่ลงมือทำกล่าวตายแต่ความเว้า อันวัดหนทางเข้ากินทานบ่ฮู้ที่ หวังสิมีขึ้นหน้าหาได้อิ่มบ่เป็น บางคนเวียกบ่เว้นเหมาแต่การงาน บ่ได้ฟังคำสอนเทศน์ธรรมทั้งฮู้ คันว่าฟังธรรมแล้วอย่าไปฟังซื่อๆ เด้อ ถือกะถือให้มันจำไว้ให้มันทำ อย่าได้มาฟังเล่นเสียไปเปล่าๆ คันมันฟังบ่ฮู้บุญนั่นหากบ่หลาย การว่าฟังธรรมนี่ฟังดีจึงสลาด ฟังโอวาทของพุทธเจ้าฟังแล้วเบื่อบ่เป็น บางคนมาฟังเล่นตามธรรมเนียมชาวบ้านเพิ่น บ่คิดเห็นบ่ได้ดีฮ้ายฝ่ายกระทำ ปล่อยจิตไปนำเสื้อ ปล่อยจิตใจไปนำเสื้อตามอารมณ์อันบ่แม่น คันพระเทศน์บ่แจ้งติเตียนซ้ำว่าบ่ดี โดยบ่มีสติตั้งบัดค่อยจำผัดบ่ว่า มาฟังธรรมซุมื้อจักบุญนั่นอยู่ไส คันว่าฟังธรรมแล้ว อย่าไปฟังซื่อๆ เด้อแม่เด้อ ถือก็ถือให้มัน จำได้ให้มันฟัง คันบ่มีใจมั่นใจตั้งต่อ คันบ่มีใจมั่นใจใสตั้งต่อ นั่งนบมือเจ้าก็กะงอเว้าตั้งแต่กัน เหลือแต่มาเว้าฟังธรรมบัดบ่จื่อ บัดว่ากลับสู่บ้านเลยบ่ค้างอยู่คิง ยามเมื่อฟังไปแล้วดีบ่ดีอย่าฟ้าวว่า ตัวปัญญาอยู่ใกล้ฟังแล้วให้หินตอง ให้คอยตึกตองค้นไปให้มันที ฟังดีๆ หากสิฮู้พระธรรมนั้นบ่อยู่ไกล มีอยู่ในตัวข้า ตัวปัญญาบ่อยู่อื่น คิดให้ลงฮอดพื้น ดีฮ้ายหากสิเห็น ฟังให้ดีจริงนั้น คนฟังธรรมให้ใจเที่ยง ฟังให้รู้เรื่องแจ้งจำให้หินตอง อย่าได้ฟังแล้วให้ตึกตองค้นหาความจริงจั่งสิถูก เอาจิตใจหมู่ผูกมัดไว้ ญาณแจ้งหากสิมี เพิ่นว่าเนาะ